สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถือ อย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ใส่ไข่แล้วก็ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ลองทำด
ลองทำดู
ู
อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
ได้ <laughs>
เดี๋ยวป้าลุกขึ้นมาตบเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ
หนูไม่มีอะไรทำ
พูดเลย หูนึ่งหูตึงละ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าพวกเราจะทำโรตีสำเร็จหรือเปล่า
แล้วก็มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยดีกว่าค่ะ ตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมัน เอาเบื้องลึก
อะไร <laughs> ยังไม่มีอะไร โอ้พี่ข้าว อ้วนตายพอดีเหมือนซีนแหละ กิน
จากนั้นนะคะก็เอาแป้งนะคะ มานวด อย่างนี้
นวด
ขอบคุณ ไม่ใช่ละ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ตีแป้งนะคะ
เหมือนเล่นเองตบมือ
ตีแป้งไงตีแป้ง
เหมือนมันเจ็บ
อ๋อ แล้วไป
ทำอะไรผิดเนี่ย มันเป็นช่องระบายอากาศใช่ไหมหนู
แอบ
เกือบโดนหน้า
ช่องโหว่มะละกา เอาหนักกว่าเดิม ทำอีกรอบนะคะ
ไปเถอะพอเหอะ ก็ใส่น้ำมันตรงนี้ได้นะคะเพื่อให้ให้แป้งนะคะ
มันยังไม่ลื่นพอ มันลื่นพอ
ติดกับพื้นที่เราทำ
เหมือนเกงในขาดเลยอะ เอาเข้าน้ำมันเลยนะคะ
ไปไปเอาเข้าเหอะเอาเข้าเหอะ ทำความสะอาดด้วย
แล้วก็ใส่ไข่
ใส่เนยก่อน
ใส่เนยก่อน ใส่ไข่ก่อน
ใส่เนย
เออ ใส่ไข่อะ
ข้าวอร่อยนะ
หนักกว่าเดิม ตีนี่ก่อน นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็
เป็นไรคะไหนบอกไม่กลัวไง
แล้วก็ อะไร เมื่อกี้แค่ acting ไปก่อนนะ
<laughs>
แต่โอ๊ย ไข่ออก ไข่ออก ไม่มีใครรู้หรอก
อ๋อไม่มีใครรู้
ใส่เนยนะคะ ต่อไป โอ๊ะ
เขาไม่ทำสกปรกว่ะ <laughs> นี่ชำนาญนะเนี่ย
แล้วก็พับนะคะ
พี่ข้าวกลับดีมันไหม้แล้ว
โอเค
เอ้ยกลับนี่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ นึกว่า ยังไม่กลับ เดี๋ยวพับก่อนนะ ก็ใส่นี่ค่ะ
โอ้ย อะไรเมื่อกี้เรา acting ตามพี่ข้าวอยู่
ใส่เนยอีก โอ๊ย
ข้าวเล่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ของเล่นไหมข้าว
กินให้เค็มไปเลย
เนยเค็มเหรอชิมดิ <laughs>
ไม่ใช่ละ ป้าบอก โอ้ my god อืม ทำไมน่ากินจังเลย
มา เดี๋ยวหนูใส่นมให้
ใครทำเนี่ย
หนูใส่นมให้ นมเยอะนมน้อยอะ
my god
นมใหญ่นมเล็ก ข้าวไม่สรุป
เป็นไงบ้างคะ น่ากินไหมคะ โรตีที่ทำเองกับมือหนูเลยนะ
ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และครั้งหน้านะคะ พวกเราจะเอาอะไรมาทำอีกก็อย่าลืมติดตามดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
ใช่เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาไปให้ผู้ชายกินเลย
อร่อยปะ โอ้กินเองเถอะ
เฮ้ย ให้เป็นเบาหวานให้
น่า